ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ผีกระสือในเครื่องแบบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยุคพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัทร์ครองอำนาจสูงสุดผบ.ตร.เหมือนคนถูกสาปแช่ง เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ผีแทรกแซงแทรกซ้อนไม่หยุดหย่อนตลอดมา ฉาวทุกย่างก้าว มีการตรวจสอบ ผีกระสือในเครื่องแบบ บินข้ามหัวนายกันว่อนไปหมด โรครีด รับส่วย ส่งส่วย เก็บส่วย มีอาการดื้อยามากขึ้น หมอรักษาทุกโรค แค่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล มีใบสั่งกองเต็มจนล้นสำนักงาน ทำได้แค่บำบัดเบื้องต้นกันไป จนกว่าจะเดินวน ลบร่องรอยด่างเดิมๆกันได้ ตามช่องทางที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะคุ้ยไปกองขยะสกปรกกองไหน มันจะกองอยู่กลางอำนาจ ที่ผ่านตานายมาแล้วทั้งนั้น ปลาตัวเล็กปลาตัวน้อย ย่อมตกเป็นเหยื่อของปลาตัวใหญ่ รองาบกันเป็นทีม ใครจะกล้าพอ ตกปลาตัวใหญ่และผ่าท้องดู เพราะอาหารเสริมที่อยู่ในพุงท่านเธอ ล้วนเป็นอาหารเสริมอำนาจนาย ไม่มีใครกล้าเอาความจริงมาพูดใส่หน้าตัวเอง เงินจำนวน 140 ล้าน ที่ขบวนการธุรกิจเถื่อน รีดมาใส่มือยศพลตำรวจตรีกับลูกทีม คือวงจรธุรกิจที่พวกตำรวจเดินบนเส้นทางกันมา นอกจากการถอนทุนที่ซื้อตำแหน่งกันมา ยังจะต้องหาทุนซื้อกันต่อไป เพื่อไปให้ถึงฝันอันสูงส่ง ตำรวจส่วนใหญ่กว่าจะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญในพื้นที่สีเงินสีทอง จะต้องหาเงินมาลงทุนระดับนายพล ตำแหน่งผู้การจังหวัดใหญ่อย่างพื้นที่ชลบุรี 100 ล้าน ก็มีคนอยากลงทุนวิ่งไปลง ถ้าสามารถต่อแถวยืนต่อไปได้ ก็ลงไปอีก 100 ล้าน ก็ถอนทุนคืนได้ไม่ยาก พวกที่ถูกจับมีแต่ระดับปลาตัวเล็ก ไปถึงปลาตัวใหญ่ เขารู้เส้นทางนาย ที่ใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่ ไม่ขาดทุนหรอกถ้าไม่ถูกย้ายนอกฤดู เท่าที่รู้กันในหมู่นักเสี่ยงโชคในเครื่องแบบที่หนุนทุนเถื่อน มันไม่ล้มหายไปไหน ที่ตะกะตะกามกินมูมมาม เป็นเพราะรู้ล่วงหน้าว่าจะมีทุนหนากว่าเดิม วิ่งมาล้มตำแหน่งแชมป์เดิม พวกเขาจึงต้องขอรวบอำนาจเรียกคืนไว้ก่อน เพราะกลัวถอนทุนไม่ทันนั่นเองครับ พอจับได้ไล่ทัน โดนหักหลังในครั้งนี้ ก็ไม่มีใครสะทกสะท้านหวั่นไหว นายที่เปิดทางให้ทำกินสืบทอดกันมา คงมีทางออกให้พวกเขาได้ไม่ยากนักหรอก บิ๊กโจ๊กผู้มีประสบการณ์ทุกด้าน ปูทางเดินไว้แล้ว ไม่เชื่อก็คอยตามดูยาวๆ สืบจากข่าวรายงาน